ภูเขาน้ำแข็งอ๋อ จะได้รู้เดี๋ยวนี้แหละ ยายเด็กคนนี้เก่งเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฉันระดับสูงกว่าเธอตั้งสี่เลเวลทำไมพลังวิญญาณถึงเต็มเปี่ยมและยังทนรับการโจมตีได้ขนาดนี้ อ๋อ นี่เพื่อนฉันคิดว่าดูท่าแล้วเราคงไม่มีใครชนะใครได้งั้นรอบนี้เสมอกันดีไหม ได้สิ ต้องขอบคุณทักษะใหม่นอกจากเพิ่มความสามารถแล้วยังฟื้นฟูพลังวิญญาณได้อีกจนยื้อถึงตอนนี้
เสมอกันเหรอ ลินดาเนี่ยนะคนที่เก่งรองจากโซอากลับถูกยื้อไว้ได้ ช่างเถอะฝ่ายนั้นคือผู้แข็งแกร่งระดับสูงสุดคืนไปยุ่งเดี๋ยวเจอดีเขา
หัวหน้าอย่าเพิ่งหมดกำลังใจเลยเด็กคนนี้เก่งไม่ใช่เล่นนะน่าจะเป็นกำลังหลักของพวกเขาหลังจากที่ฉันจัดการเธอไปแล้ว นึกถึงพวกปีศาจที่เราจะส่งลงสนามเลยต่อไปแล้วยังจะกังวลอะไรอีก
นะนั่นสินะ นอกจากโซอาแล้วคนอื่นๆก็มีความสามารถ
มหาวิทยาลัยตู่หลินชนะ มหาวิทยาลัยตู่หลินชนะ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้
ทางเรานี่เหลือแค่สามคนที่ยังไม่ลงสนามเลย
คาดไม่ถึงว่ามหาวิทยาลัยตู่หลินจะรับมือยากขนาดนี้
ไอ้หนุ่มหลินฉิวคนนั้นยังไม่ทันได้ลงเลยก็ต้องใช้ไพ่สามใบของทีมรวมพันธมิตรแล้ว
แย่ชะมัด ว้าวกัปตันเฉินเจ๋งจริงๆเลย
เมื่อกี้เจ็บหนักนะดูนะให้ฉันช่วยรักษาให้ก่อน
ไม่ต้องหรอก ฉันพักมาพอแล้วขอดูหน่อยว่าจะจัดการใครเพิ่มให้พวกเธอได้อีกไหม สู้ๆนะครับ คู่ต่อสู้ต่อไปของนายก็คือฉันเอง
ดิกผู้อเวกพลังควบคุมแรงโน้มถ่วงจากประเทศสี่
บาดเจ็บขนาดนี้ยังจะสู้ต่อเหรอถ้ารู้ตัวก็ควรยอมแพ้ตั้งแต่แรก คนนี้ไม่ธรรมดาไม่ใช่แค่พลังวิญญาณล้นเหลือแต่ยังสังเกตเห็นอาการบาดเจ็บของฉันด้วย หลินฉิว ถ้าเป็นนายเจอเหตุการณ์แบบนี้นายคงไม่ยอมแพ้ใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้วผู้ชายที่แท้จริงจะยอมแพ้ได้ยังไง เอาละมาลุยกัน มาเลยสิเข้ามายอมรับความพ่ายแพ้ พวกแกสองคนสมองพังไปแล้วเหรอเดี๋ยวฉันจะแสดงให้เห็นว่าเราต่างกันแค่ไหน ทักษะวิญญาณสนามแรงโน้มถ่วง เออ เป็นผู้มีพลังพิเศษธาตุแรงโน้มถ่วงที่หายากซะด้วย โถ่เว้ยช่างแม่ง เข้ามาเลยถ้ามีปัญญาก็เตะฉันลงเวทีให้ได้สิ น่าสนใจของเล่นที่สนุกขนาดนี้อย่าตายง่ายๆล่ะแรงโน้มถ่วงยี่สิบเท่า เอ แย่แล้วการต่อสู้เมื่อกี้ใช้พลังทางร่างกายและวิญญาณไปเยอะเลย ไม่ไหวแล้ว ตายซะเถอะ เออ ใครนะ หลินฉิว พี่หลงทำได้ดีแล้ว
ประตูมิติ
หลินฉิวฉันแพ้แล้ว เออ พี่เฉิน พี่หลงไม่ต้องพูดแล้วพี่ทำดีมากแล้ว <laughs> หลินฉิว นายขึ้นเวทีมาแล้วลงไปตามกฎนายแพ้ไปแล้ว หมอนี่จะไร้อย่างอายไปไหนเล่นกฎกับฉันเนี่ยนะ หมอนี่ทำให้ประเทศเสียหน้าทำไม หมอนั่นมันเกินเยียวยาจริงๆเลย